ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน Happy New Year นะฮะ สุขสันต์วันปีใหม่ และก็สุขสันต์วันเกิดให้กับตัวเอง วันนี้เป็นวันที่ 1 มกรา เป็นวันเกิดของอาตมาเองนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ คุณบิดรมารดา คุณพ่อฤทธิ์ พ่อนาไร่ คุณแม่ปทุมมา พ่อนาไร่ ที่ให้ชีวิตอาตมามาในวันนี้ <coughs> ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีชีวิตชีวานะฮะ ได้มาสร้างบุญกุศล ได้ไปในภายภาคหน้านะฮะ บุญกุศลนี้ก็จะนำส่งเราไปในภพที่ดีทุกภพทุกชาตินะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ ทำบุญในวันปีใหม่นะฮะ ไปวัดไปวา สวดมนต์ ถวายสังฆทานนะฮะ ปล่อยชีวิตปล่อยสัตว์ เราจะได้มีอายุที่ยืนยาวนะฮะ <coughs> อันนี้ก็ในวันปีใหม่นี้ก็ขอให้ญาติธรรมทั้งหลายนะฮะ มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายเคราะห์เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภะวันตุเต ทุกท่านทั้งหลายก็คงจะได้เรียนรู้นะฮะ ภายใน 1 ปีที่ผ่านมา ปี 2001 นะฮะ ภายในปีที่ผ่านมาเราก็ให้เป็นบทเรียนของเรานะฮะ สิ่งไหนที่ทำแล้วไม่ดี <coughs> ก็ให้ถือว่าเป็นบทเรียน ส่วนไหนที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันดี เราก็ให้ทำแล้วก็ continue นะฮะ ต่อๆ ไปสร้างในสิ่งนั้น สร้างบุญกุศลต่อๆ ไปให้มันเจริญรุ่งเรืองนะฮะ อันนี้ก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะขอบคุณนะฮะ ขอบใจญาติธรรมทั้งหลาย ญาติโยมเพื่อนๆ นะฮะ <coughs> ที่รักลูกศิษย์ทั้งหลายที่นำนะฮะ กล่องของขวัญมามอบให้ในวันเกิดตั้งแต่คริสต์มาสนะฮะ แล้วก็ Happy New Year แล้วก็ Birthday ทั้งหลายแหล่นะฮะ <coughs> มีต้นเงินด้วย มีดอกมงดอกไม้นะฮะ ของขวัญทั้งหลายนี้ก็จะเปิดให้ญาติโยมทั้งหลายดู อันนี้ก็มีซองแดงด้วยนะฮะ หงเปา หงเปา ไม่รู้เยอะหรือเปล่า โอ้ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเปิดกล่องของขวัญนะฮะ เล็กๆ น้อยๆ น่าตื่นเต้นว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อันแรกนะฮะ ของขวัญชิ้นแรก ในวันเกิดและก็วันปีใหม่นี้นะฮะ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห อะไรเอ่ยอันนี้ Versace Versace อ๋อ คงจะเป็นนาฬิกา เอ้ย เป็นแว่นตานะฮะ Versace โอ้ โอ้โห อนุโมทนาบุญนะฮะ เพื่อนๆ ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ และกล่องที่สอง <coughs> ดูซิว่านี้เป็นอะไร โอ้ Apple AirPods Pro นะฮะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร หูฟังนะฮะ หูฟัง Apple หูฟัง Apple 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 บ้านเรานะฮะ หูฟัง Apple อนุโมทนานะฮะ ขอบคุณขอบใจเพื่อนๆ ญาติธรรมทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ ก็เดี๋ยวจะตั้งจิตอธิษฐานให้ท่านทั้งหลายที่นำของขวัญแล้วก็ birthday wishes นะฮะ มาให้ทั้งใน Facebook ออนไลน์ แล้วก็ทั้งไลน์ด้วย แล้วก็ทุกที่นะฮะ ขอท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเต ขอให้ท่านจำทั้งหลายไว้ว่าเราทุกคนนะฮะ มีวันอยู่ 3 วันนะฮะ คือเมื่อวาน วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะ อันนี้องค์สมเด็จสัมมาดาไลลามะนะฮะ ท่านองค์ดาไลลามะพูดไว้ว่าเรามี 3 วันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ วันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะฮะ เราจะทำความดี เราก็มีเท่ากันนะ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน ก็ถ้าท่านจะทำความดีก็อย่าเกี่ยงนะฮะว่าวันนี้ฝนตกหรือว่าฟ้าร้องสายเกินไปร้อนเกินไปนะฮะ เมื่อวานนี้เราไม่สามารถที่จะไปแก้มันได้ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดที่เราจะทำให้ <coughs> อนาคตเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็วันพรุ่งนี้ไม่ทราบว่าพวกเราทั้งหลายนี่ใครจะไปถึงวันพรุ่งนี้ก่อน เพราะว่าเราอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ตื่นมาก็อยู่คือวันนี้ในปัจจุบันนะฮะ และขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ วัน 3 วันนี้ 24 ชั่วโมง ขอให้เราสร้างความดีทุกท่านนะฮะ มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร